สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐณิชา สนงูเหลือม เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มาจากโรงเรียนบ้านสระแจง วันนี้จะมาขับร้องเพลงไทยลูกกรุงในบทเพลงใครหนอ ของคุณแม่สาวนี ผกาพันธ์ เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ใครหนอรักเราเท่าชีวิต ใครหนอปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ใครหนอรักเราใช่เพียงรูปกาย รักเขาไม่นายไม่คิดทำลาย ใครหนอ ใครหนอเห็นเราเศร้าสวงใน ใครหนอเอาใจปอบเราเรื่อยมา ใครหนอรักเราดังดวงแก้วตา รักเขากว้างกว่าพื้นพระสุธานภากา จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ ใครหนอรักเราเท่าชีวัน ใครหนอใครกันให้เราขี่คอ ใครหนอชักชวนดูหนังสีจอ รู้แล้วละก็อย่ามัวรักรอทดแทนบุญคุณ จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ ใครหนอรักเราเท่าชีวัน ใครหนอใครกันให้เราขี่คอ ใครหนอ ชักชวนดูหนังสีจอ รู้แล้วแล้วก็อย่ามัวรั้งรอ ทดแทนบุญคุณ ขอบคุณค่ะ